สวัสดีครับ วันนี้มาเปรียบเทียบนะครับ พระหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ ในภาพจะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์ที่อยู่ในหนังสือพระเครื่องนะครับ ใน เมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ ซึ่งเป็น พระหลวงพ่อเงินที่หล่อในยุคแรกๆนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้หล่อได้สวยงามคมชัดนะครับ มีความสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นองค์ครูนะครับ องค์ต้นแบบในการศึกษาและสะสม พระเครื่องหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ ซึ่งเป็นแบบอย่างนะครับ สำหรับการเรียนรู้นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ จะหล่อด้วยเบ้าทุบนะครับ หล่อทีละองค์ใน ยุคแรกๆนะครับ ซึ่ง จะหล่อได้ทีละองค์ ไม่เหมือนกับ พิมพ์นิยมนะครับ ที่หล่อเป็นช่อนะครับ พระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา จึงมีจำนวนน้อยกว่าพิมพ์นิยมมากนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ลองมาชมองค์จริงนะครับ ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ กับพิมพ์ขี้ตา ที่อยู่ในหนังสือนะครับ ลองเปรียบเทียบดูครับ ซึ่ง เราจะเห็นนะครับ เม็ดขี้ตานะครับ ที่อยู่ที่ ตาซ้ายขององค์พระนะครับ เทียบกับองค์ ที่เป็นตัวอย่างนะครับ ต้นแบบนะครับ พิมพ์ขี้ตา นะครับสำหรับองค์นี้ เนื้อหาเดิมๆครับ พิมพ์ทรงเหมือนกับพิมพ์นิยมนะครับ พุทธลักษณะเหมือนกันนะครับ ขี้ตาสามชายนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับใกล้ๆ ซึ่งเป็น บล็อกเดียวกันนะครับ จะสังเกต นะครับ ลายจีวรด้านล่างสุดนะครับ จีวรเส้นที่3นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ก็จะมีรูนะครับ หรือหลุม อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ จีวรด้านหน้านะครับ แล้วก็ ลายจีวรที่แขนนะครับ ใบหน้านะครับ รวมถึง แขนองค์พระนะขาองค์พระนะครับ ก็จะมีความเหมือนกันกับ องค์ที่เป็นต้นแบบของครูนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ ก็จะสังเกตเห็น เบ้าประกบนะครับด้านข้าง ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือว่าพิมพ์นิยมนะครับ ซึ่งจะมีให้เห็นมากหรือน้อยก็แล้วแต่นะครับว่าช่างจะทำการแต่ง ให้เหลือให้เห็น มากน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะต้องมีนะครับสำหรับ พระรูปหล่อโบราณนะครับที่ใช้ แม่พิมพ์เบ้าประกบในการหล่อนะครับ ทั้งพิมพ์ขี้ตาและพิมพ์นิยมก็จะมีเหมือนกัน องค์นี้พิมพ์ขี้ตานะครับ ก็จะเห็นร่องรอยของเบ้าประกบนะครับ ด้านบนนะครับด้านข้างองค์พระนะครับ ชมใกล้ๆนะครับ เบ้าประกบหน้าหลังนะครับ องค์นี้หล่อได้สวยงามคมชัดนะครับจะมีคราบ ขี้ เบ้านะครับ คราบขี้วัวนะครับสีเขียว บางๆนะครับติดตามซอกขององค์พระ สภาพเก็บนะครับเก่าเก็บเดิมๆนะครับ พิมพ์ขี้ตาจะสร้างน้อยกว่าพิมพ์นิยมนะครับค่อนข้างหายากนะครับ ชมด้านล่างนะครับ ลักษณะของ พระหล่อทีละองค์นะครับ เบ้าทุบนะครับ ที่ก้นองค์พระนะครับจะไม่มี รอยก้านช่อนะครับ จะสังเกตเห็น โลหะนะครับ ที่มีลักษณะยุบตัวลงไป นะครับ ซึ่งมีเฉพาะ พิมพ์ขี้ตานะครับ ในการศึกษาหลวงพ่อเงินนั้นเราจะดูที่ พิมพ์ทรงนะครับ ดูที่พิมพ์ทรงดูที่เนื้อหาดูที่ความเก่า ความคมชัดนะครับ ดูลักษณะของกายภาพขององค์พระนะครับเป็นอันดับแรก ว่าถูกต้อง ตามพิมพ์ทรงหรือไม่ มีความเก่าได้อายุหรือไม่ นะครับ องค์นี้พิมพ์ขี้ตาวัดบางคลาน นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ นำมวลสารนะครับ มาวิเคราะห์นะครับ ได้นะครับ ลองชมดูครับ นี่จะเป็นข้อมูลนะครับของมวลสารที่อยู่ใน พระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับซึ่งมีอยู่ถึง8อย่างด้วยกันนะครับ มีทองแดงมีสังกะสี เป็นมวลสารหลักนะครับ มี อาร์เซนิกอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็บอกถึง พระรูปหล่อโบราณนะครับที่จะมีตัวอาร์เซนิกปนอยู่นะครับ มีตะกั่วนะครับมีเหล็ก นะครับแม่เหล็กดูดติดนิดหนึ่งนะครับ นิกเกิลนะครับเงินนะครับ มีมวลสาร8ชนิดนะครับ ซึ่ง ในรูปหล่อโบราณ จะมีมวลสารเยอะนะครับหลายชนิดด้วยกันนะครับ ซึ่งทำให้เรายืนยันได้ว่า หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้นะครับ เป็นพระหล่อโบราณจริงนะครับ มีคุณสมบัติของความเป็นพระแท้นะครับ องค์นี้สวยงามนะครับ คมชัดนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ